ทำใจได้ตู้เพราะจังหินคนหลายเปกยู้อ่ะมื่อนี้ต่อมาในหมู่บ้านนี่คือว่าคู่มือไอ้ดองเขาคู่มือมีงานนะโอ้ลานเจ้าเด็กเขาขอรู้ป่ะนะขอแล้วแต่มันนั่นแหละเดี๋ยวแต่แต่งอย่างเดียวบันอันนี้คือว่ามาแต่งแฟนม้านเอาเมื่อนี่คือว่า สบายดีทำผู้ชมสบายดีเด้อพี่น้องเมืดสู่ผู้สุขคนเมืดสมองสุบัติทำผู้ชมเนาะเมื่อนี้เบลลิกลับมาที่บ้านของสาวรดชนาอีกแล้วพี่น้องเนาะมาเมื่อนี้สาวรดชนาก็ยังอยู่กันอยู่ซานอยู่พี่น้องเนาะยังบ่ได้ไปใส่พี่น้องเนาะโอเคพี่น้องไปไปทำผู้ชมดูกันเด้อพี่น้องเนาะไปโอเคทำผู้ชมเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านสาวรดชนาอีกคือก็คือเดิมพี่น้องเนาะบ่ได้มาหลายมื้อเติบหนึ่งพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันกับพี่ฝนตกแน่แดดแน่ผสมกันไป สะสมเอ้ยว้ติดกับห่อนแหงเพีองเ,เอง้ยเนาะอากาศพีช้างมัถดห่อนพี่เล็กพี่ลืมแท้นี่เลยแต่จนดชีสุกเลยตอนนี้โอ้ยมามาหนี้ว่ากับตู้เวียงเพีองเ,เอ้ยเอ้าปิดไม้หน่ยเดอ้อตลัดน,นะคนน้อยตู้ผ้านเห็นยังคนน้อยนะห่อนมาเน,นาะแม่หนห่อนแหงเนะดึงอ๋อ สบายดีเลยตุสบายดีกว่าเด้ออ๋อตัวเรากะเจียวไปนะคือเต็มตาเขาเที่ยนอกจากเจียวเขามาผ่าคลายหนาผ่าคลายอ๋อชิบคลายไปได้หล่าผ่าคลายชิบพันนี่แหละพันเจ้าไม่ได้ไปหาบ่ไปเลยห่ะไอ้ต้องพกคนใดก็ได้คนน้อยจักเดือนแล้วนี่คนหน่อยเดือนปลายได้ังเดือนปลาย อือใช่อันผัวเจ้าไปใช้เบ็ดยั่วผู้นั่นเลาไปเล่นเงินโยนเราไปเล่นแล้วยานไายกูได้อ๋อคนตกดีอยู่เนาะเราไม่ได้ไป็นอย่งบ่ไปไปไปบ่ได้พอพอได้กินแหละบ่พอได้คายไปพอได้กินพอได้คายมันแบ็ดมันยังไหวห้งเนาะน้ายัง้องในให้เลยนะมันก็ได้แบบว่านี่นเหงา วัเนเองวืนย,ยังว่าถ้าทางเฮานี่น่ามนติดไปนั่นก็เขียนเิี่ยงเนาะนั่นแล้วพอได้กินอยู่เนาะเขคยดกบก็ได้กินแต่ละมือ้อไปวันวันนั่นสโอเบาลี่คือว่าคนข้างทั้งนี้แน่กินนี่แเบืองนะั่นมือะมือมือ,อยุกป่ายกิมามือฝนตกกมเป็นได้เอาไป ออไปไปหาดอกกระเทียวนะเจ้าวะเหานี่แหละลูกได้ทันไปหมดเลยปัวก็ไปโอ้ลูกอุ้มไปบะลุนอุ้มไปล่ะใช่นี่แหละลมนี่ล่ะแล้บุคคลบุคคลเลยเช่าวะออกไปเช่ามัดเองวะแม่นายได้จักถุงนะเจ้าได้ชามทุ่งเขาพากไค่ชามทุ่งโอ้คนเฮือนได <itud soundtrack> ้ผักไค่คนละ มันอยู่บ้านนี่แหละค่ะอ๋อเพิ่นว่าเจ้าสิไปขายอยู่พุ่นโบแม่นอะไรเพิ่นว่าเจ้าสิไปขายอยู่ตลาดแม่นเพิ่นได้เอามาฝากฝากขายเอออืออืออือแสดงว่าชามทุ่งบ่ได้หันช่องทุ่งอายนั่นเอาหมดหันอ๋อช่องทุ่งไม่หันเหลือลแม่นหน่อไม่หน่อไม้บ่เอาได้หน่อไม้เนาะ มันกินดูพผนเนาะอืมหน่อไม้นี่กินดูหลายบ่ดีได้หน่อไม้เมื่อยกินกับยังเจ้ามือนกินกับแกงหน่อไม้นั่นหนาเรากินหน่อไม้ก่เมื่อยเราเบาดีไกินหนูเบื่อยบ่เปลี่ยนกันแน่เครียดแน่หน่อไม้แน่เห่ากันไงอหน่อไม่ยังไงหน่อไม้ไล่หน่อไม้กระฉะนี่แหละระฉะจะกินได้ปะจังกินได้หน่อไม้บงก็กินได้อืม มอนี b b ồng, à, ่ยมบ่งน้ำแชบอยูดอกเนาะมันแข็งๆเนี่นิดนึงโอ้โดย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 ลูกลูกลูกเต้าไปใช่ดิเห็นแต่คนไปเล่นคนเดียวฮาลินเนาะคนไล่ดิในหมู่บ้านคนไล่แล้วเขาเห้คอผู้ชายนั่นเลยเทวไผ่น่ะชาวเื้อง ฟังกบมะม่วงใหญ่นะอละแม่คนมาขอดเจ้เจืองว่าหน่ะแน่ก็ได้ค่ะดองเจ้าจักแล้วเฮากบมูอจักขมวนพ่อจงเห็นคนหลายเนาะแม่นเอทำใจได้ตู้พอจังเห็นคนหลายแปกอยู่ง่ะมื้อนี้ต่อมาในหมู่บ้านนี่คือว่ากู้มือไอ้ดองเขากู้มือมีงานนะอ๋อหลานเจ้าเด็กเขาขอรู้ว่น่ะ ข้อแล้วแตะมนั่นแหละเดี๋ยวแต่เต่งอย่างเดียวบอลไปยนี่คือว่ามาแต่งแฟนมาเอาเมื่อนี่คือว่าแต่งเลยแต่งเอาเมื่อเลยไปยู่น์ต้องการเราก็แต่งได้จังเอาเมื่องเลยถูกอีกเดือนบ่ค่ะที่ต่งเดือนหกเขาอ๋อดิมีเดือนหกมดเลยนี่ชาวเชียงชาวนี่แน่ชาวกึนนี่แน่ชาวกึนกับกอเนี่ยอีกเจ้าน้อยเขาพ่อนั่นเห็นไหมอ๋อฮึ่เนาะเอื้อยเอื้อยชาวแค้นีรื่

กะองลานเจ้าดู้่นบอกจัเลยหัวเอาไปมาเอาชามชิบล้านเลยเขาพัดมานนั่นจักเ่าได้เอาได้ฟังชามชิบนักเทนนินักบ่จะวะลุดไปลุดมากบบเขาว่าว่าเรือชาว่าเราไปได้เออเปดมาไปโตแน่นที่้นเราว่ากันเนาะบ้านมันกัทํางมาลาย้วด้วยเอามือพูดเนะ เงนวะเนาะเมื่อเฮือนผูวว่านี่ถือว่ารรมานะเพราะเมื่อเฮ็ดเวี้ยยูหุ่นเด้เมื่อเฮ็ดยู่เฮ็ดกินเมื่อเรียงปูเรียงแยมมันก็ถือว่าโบนั่นเป็นไงแสดงว่าเราได้ขึ้นมาช่องสามมือนี่คนเอาผัวเอาเมียเร็นเละเนาะหมู่บ้านคนเคยเห็นกันแต่ละคนก็อยากได้ผัวได้เมียเราบดจักบัตรแต่ละคนนะแก่เสียหอนยามหน้าหน่ยเด้ คนใช้ให้ใท้นะแม่อ่าคนดำหน้าฮะโหดเลยพี่น้องเยเนาะเพชรชวนพักบ่อท่านเจ้าแม่นายคนตกช่องมือเลยได้ไปตัดแต่ไม้อย่างเดียวมันกว้างอยู่บ่ชวนพักกว้างเติบไปโอ้กว้างเติบบ่อม่นชวนพักหลอกงามเนี่ยนี่เด้๋ยชวนนั่นมังมูชวนหมังมังเตงมัรเชดกเชดกไปพุ่นเนี่ย ถ้าปลูกพักนี่มันหนาวหนาวผลน่มันติด่ยเพราะว่าจะหน่อยฝนตกฝนตกแล้วผ right. ันอากาศแดดฮ้อนมาเนี่ยฮ้อนมันเปื่อยีาเนาะมันความฮ้อนกับน้ำได้เฉาผัวเจ้าไปหาเพิ่งได้อีกพอร่มหน่อยบัวได้เขาเอาเลยได้หาเพิ่งไปได้นะเขาเอาก้อนเลยเพิ่งหั่งหรือเพิ่งกกนเพิ่งหั่งได้เ่าได้เพิ่นตะขายหน้ามันได้เช่นึังชือกได้เจอหนึ่งนี่เธอบอก

อือโดนกระเล่นผ่านนายมือหนิอู้หมันขึ้นหนเมืองพีนพลานอู้มันขึ้นทางนี้บ่ทางนี้จะฮอดด้วยจ้ะจะวันไปทางนี้บ่จ้ะไปพี่เดี๋ยวเกี่ยวพุ่นก็ได้เคยเคยไปอยู่เกี่ยวลงมาทางไปฮอดลงเห็นบ่๊ะนึ่าลัดไปไหนห้องนะตองมื้อไก่เลยบอ๊ะออกวิระเหมือนนี้นี่นะเกี่ยดวิราเกี่ยวขึ้นไป แถวเมืองว่างนี่นหละะสาวรถจะหน้านี่่อยเคยนั่นอยู่ถามคนแถวนี่ว่าเราวะอันเป็นคนพม่าเหรอเออเจ้าบ้านวาเจ้าเป็นคนพม่าเลยเขาไม่ได้ขึ้นว่าเจ้าเป็นคนไทยเลยแถวนี้เขาก็ทามู่บเม่นพม่าบอกบอกเขาอะมีคนถามอยู่วะเม่นคือเมืองว่าคืออิระเกดกะดเขาอะว่าคือแล้วอยู่นาเขากุมือเขาอะหรือวา ถามคนตลาดกันวาคนพม่าเดิข่าวอยู่นี่เนะเออแปลกู่ได้พี่น้องเลยทิ่บินเว้าเราถึงเว้านั่นแหละบางทีก็ว่าคือไงว่ามันเยากออกไปทำเนียงแบบพมินพม่า,มาเนาะนขนาดคนลาวนี่ยังบ่เชื่อแบบแต่ว่าทางด้านดีเดตสาวรจนานยังมีอันบัตรประชาชนเนาะาะจะได้<พ>อด้งอางอิงว่าตัวเองเป็นคนอยู่ไซ เป็นคนมาแต่ทั้งใดอนะพี่น,น้นองพี่น,นอนอยู่เทิงพูได้นีน่เนาะต้องกุหลาบมันฮอนนัากับนอนมิชานนี่เลยฮ็ดกับพ่อได้นั่งเลยอยู่ดิแต่เก่าในในกแต่เก่ามาได้ึ้นนั่งเทิงห้หอมเนาะ<ง>ห้อมหลายแต่เก่าอ่ะอ่ะากินแบบ กินกบกินเขียดคือเก่าพีนนาา่น้องเอ๋ยเนาะอ่าจาักกรจันกับยามีแล้วเด่นนี่เนาะมืด้วบ่ยังนะอ่าบนะมีไฟติดนี่แหละมันปัดเจ้ามันมั่งเอากาวไปติดแม่นนะมันะเราเมาบัน่นเราบม่อยากเชื่อเขาบม่อยากเชื่อตัวไทยเอากาวติดบ้านเเาานด้วย <S <S บ้านคอยเอากาวดังเรือยางเรือยางให้เนี่ยเขากินหมากมันได้ไว้ท่านจัะทร์ ไอ้ผมห้ได้ว่าเพิ่นเพิ่นของขกาตินต้นตะติดมาเนี่ยไม่หรอไ,ไ,ไปได้เดมาไปได้แต่บ่เมาจยูไดนตามคอมันมีตะเคียวลืมๆอยู่ขกาติ้หนู่ใช่เกาวติ้หนูนั่นแหละติดเอาอ๋อเฉพาะเพิ่นขวับเพิ่นชายน้าำลายตุ่มเลยเออโดยการผสม,มสกันเนาะขับรถกันนะก็ดีๆมีแห้งอยู่หรือว่าชิมือหน่อเนาะนบ่ได้ค่อยเ็บเป็นบ่ อไก่หอนยามหน้าได้เด็ดหนไก่ละบ่นน้อยบ่ได้ให้บ่ต้องทำต้องคืนให้ทั้งหมดนายอืมเออเวลาจะบ่ได้อันผู้หญิงเนาะได้เจ้ากันเนาะได้ผู้หญิงจะถ้าเอากระดองรถก้าวว่าชิบสองชิบสามปีเนาะเตรียมเอาได้ตู้เลยทางนี้นะพี่เออเอาไปต่อไปนี่ห่อยใหญ่ได้ลูกได้ปัวสั้งหมดว่าได้ยัง ้ล uhm. mm ูกใเมียโมดว่าได้อยู่เล่าโตนี่ก็คือว่าโอ้ยบ่มีฮอดหยังทีนะแต่งกันแต่งกันมาบ่มีฮอดบ่อนสิอยู่นี่อือเงินเดากันในเนะว่าตาบุชายนี่ส่วนใหญ่เขาทีทีทั้งนี้ส่วนไล่เพิ่นอย่างมาเฮือนอบ่มีเงินแล้วก็ชู้เอาไอ้แม่นตัวู้ชายเขาจะมาเฮือนบ่อือส่วนไล่เขาจะมาเฮือนทางทีแเราทังนี่เนาะผู้ชา่ ทนบุมีแล้วก็ชู้เงินพ่อเท่าแม่เท่าเพราะว่าหนึ่งมานี่เป็นผู้หญิงนี่สิบุได้มูลจักแต่พ่อแา่งเม่ด้วยแม่นบ่ะทำเพศกินนี่เพศได้แถมบุได้ปันห่งแม่นป่ะจะลุกแล้วคุยแม่ถ้าบุได้เป็นผู้หญิงนีหนิตท้งเฮาบัดส่วนมากผู้ชายแล้วสิได้หน่อยกว่าทางเฮานะคนต้องนะ ใช้ทั้งถ้าเป็นที่เล่อลวงในถ้าผู้ชายผู้หญิงก e ็ไล่กำกันเบิุกคนถ้าปั่นก็ต้องปั่นกันเบิดนี่คือว่าถ้าไล่เสียหายแต่ผู้ชายผู้ชายมีชิดกว่าเพื่อนปัน่นอลไรได้นหนะเอาไอวังปัน่นผู้ชายเนี่ยมีแต่พอน้องฝางกับหัวเจ้านี่บอกแม่นนะ อ๋อที่ได้ได้สองคนนี้แม่แม่ย่ามีลูกชี้คนยิงสองได้สองแม่ไม่ยิงอ่ะให้เฮ็ดกินชื่อชื่ออ๋อโบได้ยิงมีทำอยากนั่นนี่นนมาให้กินนี่เถอะคือว่าโบได้ปันให้โบได้เพราะว่าเคยถามมาหลายบอลนี่ยนะเคยได้ยินเราทึ่งมีนี่คือว่าโบได้โบได้หามูนเมื่อติดตายยังไงกับโบ,บได้โบได้ได้แต่เฮ็ดกินอย่างเดียวได้แต่มาฮ็ดกินอย่างเดียว เมหอบพ่อผุตรยิ่งเขาจังหวะเอาขัวไว้เนะถาว่าถาว่าไปเอาครัวเอาครัวได้บางบางหมู่บ้านนี่บางหมู่บ้านตามที่ว่าเพื่อนเรามาว่าอ่าเอาคัวได้วกลับมากลับมาเพื่อนนี่ถาว่ามีลูกมีอย่างนี้เขาที่โบก้อยให้อยู่เพื่อนเข้าตอนที่พูกเพื่อนให้อยู่อีต่างหน่างก็ไน่อยเพื่อนอย่างให้ยูเอามาให้เพื่อยู่เพื่อนเก่าน้ำโพน้ำเด้บางหมู่บ้านแต่ว่าจะเป็นคื่อกันเบิดอุโบอย่างหมู่บ้านเดอยรนตัวนี้ พอคือนมาไ่ได้เนาะวันนีเนาะพอคือนมาไ่ได้เพราะว่าเจ้าได้ลงเพื่อนไปในทิศนะบางว่มงามันกับเพืน<า>น่อนน่เาเขาคันเขาได้ไปไทยนี่ก็บอกเกล้าเขานั่นเลยยันว่าเขาเข้าไปเข้าพี่ทางบ้านเขาเลยเพือนผิดในคิดบอลมันดีเพือนนี่ยน,นะวาผัวสมมติว่าผัวตายก็เอาเ,เอากระปุกผัวเมียกันเมราะว่าถ้ามาอันเมียอ้ายตายกะ นอกเอาโตอีกแต่งโตไปเลยบ่ห้เมื่อนอก,กนนอย่างเขาอยู่กุ้กันมาได้แต่เจ้าป้ากันจินบอกจิตบอกกน,ด,นดีคือดึกเนาะเราเทิงมนหนุอยอก็คือกันอยากไปอยู่ได้เวลนอยากไปยูเนาะอยากไปยูเบิ้งนะี่อยากไปยูเ <c oughs> บิ้งประเภทนี้เขาบอกเคยเห็น,นคือว่าทั้งของงันจิตของงนันต้องหลหนจานี้แบบว่ามันโมมีแบบอ่า ปุ่ยใหญ่เพิ่นนั่งเลี้ยมช่วยในไรเนาะอืคือว่าเฮาจะนไปแบบว่าเรื่องเอีกจะโศกชานก็สม้อยเด้อพี่น้องเลยบ่มีผู้ใดแบบติดต่อมาเลยบ่มีผู้ใดว่าหยังเลยเนาะอต่เลยแบบโอ้พี่น้องเลยทางทีมงานเฮาก็สงสารก็ได้แต่สงสารแต่ว่าช่วยเพิ่นบ่ได้เพราะว่าคือว่าเนี่ยทางทีมงานคนได้ยังว่าฉันว่าสิมีเงินหลวงเงินใดมาถ่ายมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ให้่นเห็นว่าซั้นซะเพราต้องเขื่อว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด็ดตัวมาถ่ายเบิ่งบ่ได้ขึ้นมาสองสามมือนี่จะเงาเด้ไหมกันเซวๆอยู่เงาเด้อนะี่เนาะผมกะว่าคือบ,บ่เห็นขึ้นไป้ว่าเอบางท่านเห็นอะไร้ส่ชงปล่อยบ,บ่ได้ขึ้นมาบางสามมือเงาวะเงียบเลยไงเงียบบ่ ถ้าบ่องอยมีเมนแเข่งก็ไปเห็นอายมาเหอะก็สานกรณ์ข่งอยู่ตอนแม่บ่เห็นมาเนาะไ่เห็นอยมาคอยทางอยู่ห่าท่านจ้ะแต่คือว่าเนี่ยคือบ่เวแย่งว่าเนี่ยเพราะว่าบางเช่าบางทีก็ได้ขึ้นมาเรือยเนาะเดี๋ยวที่้ใหไงเพิ่อนช่วงเขาขื้นมาดูดูนงเพื <h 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 ่นให ถ่ายอัปเดตลงไปเพื่อนให้เป็นสะพานบุญให้เขาก็สามารถมาถ่าย,ายลงเพื่อนเห็เนในบรรยาการเดินทางมันกระกลเนาะน้ำเมืองน้ำมันนี่แบบแต่ช่วงนี้เงียบๆเนี่ยนึงเขาก็เงียบตามพี่น้องเลยแต่ว่าสิบพันยามมาอัปเดตเรื่อยๆเ,ยเยนาะถ่ายเอฟซีทันใดที่ว่า,ถ,า,าถ้าว่ามันแบบว่าคนแบบลังเลว่าย,ย่ายถ้าบางเรื่องบงที่การมุ่งมั่นของมาเวียงนี่คิดว่า เพิ่อนเอันแบบจังไอย่างหนึ่งนะเพิ่นเบิ่งในคลิปนี่มันแบบแต่ค่ายบางคนมบ่เชื่อว่าท่านซะบางคนบ่เชื่อว่าน้องบางคนไทยแี่น้องบ่เชื่ออยู่น้องมีขมิ้นต้ามาหลายอีกนะมาหลายว่าทีมงานในบางคนเพิ่นก็บ่เชื่อว่าญานว่าเฮ็ดให้เฮ็ดวัดประชาชนหรือว่าเฮ็ดนั่นทำเน่ามันยังให้ได้อ่ไ ย่านทั้งครอบครัวน้องเพิ่นนี่บอกครับอ่านะมมันจะเป็นแบบทำนองนะย่านครอบครัวทั้งแถวรจนานี่บอไปเฮ็ดงานไม่ได้บอกย่านบกับหทยนะเฮาก็อยากไปด้วยะอยากไปและใจเฮานั่นเฮาก็ถามพัวยู่พวก็ไปเออเขาเล่มเขาเฮ็ดบัตรให้เราเว้านั่นนะเฮาก็ท่าอยู่เฮาอือว่าตอนนี้ก็ยังคล่องคอยอยู่เนาะแม่น อยู่นี่ก็มันทุกมันอยากเลยบมมีทางเลือกก็ต้องไปหาเงินหาคำาพื่อนแนะเหละอยเหนื่อยเหนื่อ่ือว่าอันนี้แหละมันเป็นการาดังดีหรือว่าทางเงินนี่เงินซ้ำนี่นี่ได้มันชีช้ชาหาพันนี่แผู้ใหญ่เพื่อนชี้ให้เชีผู้ใหญ่เพื่อนชี้ช่วยมันมันเม็นเรื่องอยากนะบางบางบ่นเพื่อนยังเฮเฮือนให้ได้ออเป็นดังเนาะใื่อ่าบางบ่นแต่ไมีแต่ชี่ทั้งฟังไทยหลักๆเลยแต่พี่น้องทั้งฟังไทยที่ว่าเพื่อนยืนเข้ามาช่วย ช่วยคนเล่าเขาด้วยกันเหนือช่วยคนไทยนี่แต่บอกนี่แมน,มนตมแต่ว่าช่วยแต่คนไทยอย่างเดียวคนลวเล่าเพิ่งก็ช่วยมาหนี่เฮงหลายรัม <ừ> บางลังนี่เบิดเป็นหาหกแสนบาทเพิ่นช่วยเข้ามาเนาะ <ừ> แต่ว่านี่แหละเพิ่นแบบว่าเบิ่งคทำตอบนี่มุทัจีนนี่เพิเนเนเ่นกะแมนอ,อ,อุ่นอาจจะดังเดอยู่อ์ปกอบโดยรวมมันถืคุ้มครือนี่รนอยนึงแล้วก็เห็นในผู้ใหญ่เพิ่นที่บนน่ะเชื่อมันปันใดยังในตอนนี้ไม่แต่ว่ารอรอฟัง อีกก่อนเนาะเพราะว่าทีศทางทีมงานเขากับทีเที่ยวมาถ่ายเรื่อยๆอัปเดตเรื่อยๆนำเสนอเรื่อยๆยยแหละพี่น้องเน,ะนาะบางเทือมีผู้ใหญ่เพิ่นอีตนสงสารกับโบเน่ได้พี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่ที่เพิ่นบุญแบบว่าบุญบาร,รมีอันเพิ่นสูงหรือว่าถึกถึกตาถึกใจเพิ่นเพิ่นอาจสินยังบ่ได้เห็นกับมีเอจะให้สารุญชนะอดทนสู้ไปเนาะสู้ไปเรื่อยๆ ไปเดยงเางได้จารกได้รยด้ป <m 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 ุ๊บปั๊บก็มันก็ได้ได้วไถ่ายังนี่ล่ะเฮากไรชูไปงเบิไปสมาเพิ่นนีเพิ่นเ็ดเมียังให้เรียบร้อยนี่คือว่าลงไปตั้งรักใครอยู่ไทยเพิ่นเนาะได่เนาะลูใจเบิรได้ลูกเขาก็ยังน้อยอยู่เนาะ ดูไปยังน้อยนะคือเบิง่งกน,นาคตลูกอีกอ่าลงไปก็สิได้เอาโรองห้ามหโรงเยนถ้าใครท่านทงนิดตามตี่วียงเบิงบ่งสถานการณ์นี่ถ้าว่าอยู่ในหมู่บ้านนี่สมมุติว่ามีภรรคคุยไงคนชื่อชุดชื่อเครื่องให้ลูกเจ้าไปโรองเียนนี่กรก็สิไปแต่ตอนเด็กๆตามข่อยเบิง้งต่อไปนี่ก็สิบปเพราะว่ามันในหมู่บ้านนี่ว่ามันบ่คอยมีคนไปโ้องเรียน ตามที่คอยทำคนในหมู่บ้านในบางคนเป็นเา้าแล้วก็ยังไม่เคยเข้าเรียนกับมีเรียนท่้มเป็นเนาะแม่มันจีอาจสี่าถัทกูนึงโมไปแต่มันจี่านสีดึงกันเล้วโมนั่งยังเงี้ยโมไปมันโมเห็นเป็นอย่างเด้นะก็ไปทำนองนั้นก็ง่ายๆแบบว่าบอใช่ใจเลยแม่ยุว่าถูกเนีปากมองแต่ว่าขั้นการที่เขาบอได้ทำบริเฮียนนี่ให้เพิ่มความทุกข์เนี้ย่าขาดความหูบอได้ศึกษาด้านเลย เขาว่าเขาก็เขียนนี่มันก็ได้ศึกษาหลายอันหลายแนวในการใช้ชีวิตคอมเมนแต่หนังสือเด้ผนสอนเนาะคอมเมนว่าอ่านออกเขียนได้หลายชิยามันก็หลายวิชาที่สอนทอดวิธีความน้ำขาา่ายยุ่งไล่ผนะลมาไล่ใช่ค่ะสนใจนะคนถูกนะสบายสบายมากไปบางทจอะไรดีนั่นแต่บางทีมันก็รูเว่าเนาะ Thầy Kim Ngân hầu gái. Thầy Ngân áp đi đúng. Bọn phụ nhai chạy bụt phải thân xác. Bọn phụ chạy đi thang phòng thay bỏ hay bỏ giặc hay phân bạ thay nó. Ừ. Thân ạ, lao phụ thân nhắn bỏ thỉnh lươi hả nạ? Bạn bằng thi FC phân vừng phân vừng à. để phải bà, bà. thảo phải thay và hình chỉ hình anh đục tẩu lại hình chí anh Năm bạc, năm bạc, bạn à. เพราะว่าเพิ่นก็อาจสิย <ừ. S 1> ังบมฮู้ผู้เพื่อนอยากเอาไปน่ะเพื่อนอาจสิมีบางทีพักอาศัยเพื่อนอาจสิมีที่อยู่ห้แได้อก <ừ. S 1> อกพี่น้องอาจจว่าตอนนี้น่ะมันยากจริงไหนตอนอ่าทำเอกาสารมาซั่นสะแล้วกบบ็บางบางคนขึ้นว่าถ้าอยู่ลาาอยู่แต่เล่าอันล้นหรือว่าอยู่เล่าต่อไปนี่อาจสิลำบากกว่าเก้า่เนานะเพราะว่าลูกเขาใหญ่ใหญ่ประมาณหูหละสิป,ปีสิป,ปีนี่กา พอดีกินเก่งนี่ชื่อเฮ็ดเวียกยังกับท่านได้เหมสิบปีห้าปีสิบปีแต่ละคนสมมุิว่าพอดีกินข้าวเก่งเท่ญญานใช้เดี๋ยวนี้แม่นยุยังน้อยอยู่กินยังก็กินบัวลายไงเติบแล้วกินลายบ้านแถมเล็กน้อยกับบ่มีบ่ได้เข่าผงทำมุงเทียนอีกแล้วเห็นแฮงเฮ็ดให้อันบ่มีความหู้ขาดการพัฒนาแต่ละอย่างพี่น้องกับมิจาว,ว่าสงสารเราอะไรพี่น้องมิจาว,ว่าวอนเอฟซีช่วยเนาะ เที่บอกว่าทางต่างประเทศแล้วก็ทางฝั่งไทยพี่น้องเหรเนาะวันเขามาช่วยบอดันซะแต่หลายๆเห็นหลายๆครอบครัวที่บ่มีคนลูกคดเต้าสองัวเมียยังหันแห้งอยู่เพื่อนก็ยังช่วยบางบอดเนาะชื่อดินเ็ดเฮือนให้เป็นลังสองรังบางคนนะพี่น้องเนาะนี่คนไทยแท้ๆมาตกทุกข์ในอย่างอยู่เล่าสิบ่มีคนช่วยแท้บ่หนาเนาะ ฮะเป็นอะไรตุกเวยง่งเนาะเดิมๆเนาะแม่นกับมีแตว่าเป็นกําลังใจให้เนาะสู่ชีวิตต่อไปบ่ห้ท้อกับชีวิตว่าฉันซะติโตมีแต่ว่าคำมาแล้วไปหาเนื้องแล้วบนี้เนาะกูเป็นผัวก็ได้หาเนื้องเขียดเนื้องกบได้บุหรายเนาะได้พอยกินไงมันไก่ท่งบ่ยังไปทงกุ้นละ

พูดก yes. ันผู้เล็กผู้น้อยเนาะไปเห็นตัวซื่อขนมให้ลูกอ่ะเจไายก็อยู่ดีมีแห้งเด้อชารถจะหน้าเด้อสู่ต่อไปอะไรจ้ากบเลี้ยงลูกตั้งใจเลี้ยงลูกทำง่ายบริสันต์จะอยู่ดีมีแห้งสบายดีเด้อดีโอเคทางผู้ชมนะตอนนี้บ่าวอุลิสีเต็กขอตัวแก้วก่อนละพี่น้องเนาะเจไายก็คิดมีบ่าวอุลิต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามทางบ่าวอุลิคือเก่าให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีบัดสุขสุขคน